เกิดเหตุสลดค่ะ หนุ่มใหญ่ขี่รถจักรยานยนต์ล้ม ถูกรถหกล้อทับเสียชีวิตค่ะที่หนึ่งราย และได้รับบาดเจ็บอีกหนึ่งรายค่ะ เจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.เมืองราชบุรีนะคะได้รับแจ้งเหตุมีรถจักรยานยนต์ชนกัน มีผู้ที่ได้รับบาดเจ็บและเสียชีวิตบนถนนสายพิกุลทองบางป่า จึงเดินทางไปตรวจสอบ พร้อมด้วยแพทย์เวรโรงพยาบาลราชบุรี และเจ้าหน้าที่มูลนิธิปฐมบรมราชานุสรณ์ที่เกิดเหตุสายพิกุลทองบางป่า หมู่ที่หนึ่งตำบลพิกุลทอง บริเวณริมถนนฝั่งขาเข้าตำบลบางป่า พบร่างผู้เสียชีวิตเป็นชายหนึ่งราย สวมเสื้อยืดสีน้ำเงิน กางเกงขายาวสีกรมท่า สภาพศพนอนคว่ำหน้า กระดูกแขนขาหัก ศีรษะแตก ใบหน้ายุบ และยังมีชิ้นส่วนสมองกระจายเกลื่อนอยู่ในที่เกิดเหตุ ทราบชื่อต่อมานะคะว่าผู้ตายคือนายบุญยืนชูนาค อายุ ห้าสิบห้า ปีค่ะ อยู่ที่บ้านเลขที่ สี่สิบห้าทับสอง หมู่ที่ สี่ ตำบลบางป่า อำเภอเมืองนะคะ ห่างออกไปประมาณ ห้า เมตร กลางถนนพบรถจักรยานยนต์ยี่ห้อ Honda Wave สีเทาดำค่ะ หมายเลขทะเบียนกไก่ลอลิงยอยักษ์ เก้าสามหก สมุทรสาคร ของผู้ตายนะคะล้มคว่ำอยู่ และห่างออกไปอีกประมาณ หนึ่งร้อย เมตรนะคะ พบรถคู่กรณียี่ห้อยามาฮ่าฟีโน่สีขาวชมพู หมายเลขทะเบียนขอไข่สบริสีมมาเก้าเก้าเก้า ราชบุรี ล้มอยู่ริมถนนฝั่งขาเข้าตำบลพิกุลทอง สภาพรถดุ่มล้อหน้าแตกซี่ลวดขาดทั้งหมดค่ะ ส่วนคนขับขี่รถที่ได้รับบาดเจ็บนะคะ ทราบชื่อต่อมาว่าคือเด็กชายคณิน ชุ่มชื้นอายุ สิบสอง ปีค่ะ อยู่ที่บ้านเลขที่ เก้า หมู่ที่ หนึ่ง ตำบลพิกุลทองนะคะ ซึ่งพลเมืองดีก็ได้นำตัวส่งโรงพยาบาลไปก่อนหน้านี้แล้ว จากการสอบถามผู้เห็นเหตุการณ์นั้นเล่าว่า ขณะที่กำลังขับรถกลับบ้าน มุ่งหน้าไปทางตำบลบางป่า โดยขับตามหลังรถหกล้อบรรทุกคนงานมานะคะ เห็นว่าข้างหน้ามีรถจักรยานยนต์ชนกันล้มคว่ำอยู่ ตนจึงเบรก และเห็นรถหกล้อนะคะ ได้โยกหลบรถจักรยานยนต์ที่ล้มอยู่กลางถนน เหมือนว่าจะทับอะไรบางอย่างนะคะ ตนจึงจอดรถลงไปดู ก็พบว่าผู้ตายโดนรถทับไปแล้ว ซึ่งทางเจ้าหน้าที่ตำรวจจะได้สอบสวนหาสาเหตุที่แท้จริง และติดตามจับกุมตัวผู้ขับรถหกล้อรายนี้มาดำเนินคดีต่อไป
เก็บเลยใช่ป่ะ เบลเบลแบงค์